ตัวแพงลงมาหน่อย bet สิบบาท โหดูดิ ไหลดีเกินเกม บวกเพิ่มไป ไหลต่อไปอีก ยังไหลอยู่ครับ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mister Treasure Fortune นะคุณผู้ชม เป็นเกมที่เพิ่งอัปเดตใหม่ของค่าย พี จี Soft นะครับ เอาละฮะ ก่อนที่เข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยกันเลยฮะ มาครับคุณผู้ชมวันนี้ทุนหนึ่งร้อยบาท เทสเกมใหม่ มาผมเล่น เล่น bet ละสามบาทก่อนแล้วกันนะ ทุนหนึ่งร้อย จะได้แบบ เล่นได้นานๆหน่อย มาเริ่มเลย เกมนี้ไม่มีฟรีเกมให้ซื้อนะครับ โอ้มาถึงก็เข้าคูณห้าเลยคุณผู้ชม มาถึงก็ได้โบนัสเลยครับ คลิกเดียวแปดสิบบาท อย่างเอา ไปฮะ ต่อ เบ็ดสามบาทนี่แหละ โอ้แล้วไหลช็อตนี้ โอ้ไหลต่อมีคูณห้าครับ โอ้โห คูณห้าไม่แตก แล้วแตกช็อตนี้สวย ไหลต่อคูณห้ายาวๆครับ โอ้โห สวยจัด มา ไหลยาวๆไปดิช็อตนี้ อุ้ยแล้วโบนัสเข้าสวย ร้อยสี่สิบห้าบาท โหช็อตแตกตัวแพงอย่างเอาอ่ะ คูณ คูณเท่าไหร่ คูณห้า มาเพิ่ม bet เลยทีนี้ เป็น bet ละห้าบาทแล้วกันนะ ไป โอ้โห มาถึงก็เข้า สวย ขอตัวแพงเข้าแบบนี้บ่อยๆแล้วกันนะ สวยฮะ อุ้ยแล้วเพิ่มคูณไปอีกงี้ ยังไหลอยู่ ไหลดีเหมือนกันนะเกมเนี้ย เอาเรื่องเลยแหละ ไปต่อครับ อุ้ยมีคูณสี่คุณผู้ชม ตัวคูณเพียบเลยเนี่ย แล้วคูณห้าบวกต่อไปดิ สวย บวกคูณสองไปอีก เป็นเท่าไหร่คูณสิบเอ็ดแล้วครับ ต้องเพิ่มแล้วแหละ ตัวแพงต้องลงแล้วอย่างเงี้ย ตัวแพงต้องลงแล้วจริงๆ โอ้ คุ้มๆนะครับ ทุนร้อยหนึ่งเอาอยู่คุณผู้ชม ไปต่อ คูณห้าเข้าอีกแล้ว โอ้โห เข้าดีเกินคูณห้า แล้วไหล ไหลต่อเนื่อง ไหลยาวๆไปอีก ข้างบนมีคูณห้าอีกคุณผู้ชม อุ้ยแล้วแตกด้วยสวย คูณสิบเข้าไปแล้วตอนนี้ แล้วยังไหลอยู่ แล้วยังไหลอีก โบนัสต้องเข้าแล้วป่ะ โบนัสต้องเข้าแล้วป่ะ อุ้ยสวย โอ้โห ไหลยาวๆครับ ไม่มีพักเลยอย่างเงี้ย สามร้อยสิบห้าบาท เอาเรื่องอยู่นะ เกมเนี้ย พี จี ไม่ทำให้ผิดหวังจริงคุณผู้ชม อย่างนี้มันต้องเบ็ดสิบบาทแล้วคุณผู้ชม ทุนขนาดนี้แล้ว เบ็ดสิบบาทต้องเข้าแล้วครับ แล้วแตกคูณสอง เพิ่มมาอีก คูณสามเพิ่มมาสวย แล้วแตกไหลพี่อีก ขอตัวแพงเข้าหน่อยมา ไหนๆก็จะปิดคลิปแล้ว ตัวแพงลงมาหน่อย เบ็ดสิบบาท โหดูดิ ไหลดีเกินเกม บวกเพิ่มไป ไหลต่อไปอีก ยังไหลอยู่ครับ ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาท สุดจัดอะคุณผู้ชม เกมนี้ต้องเล่นแล้วครับ ไม่เล่นไม่ได้ ทุนเท่าไหร่ก็ได้ ยังไงก็ได้กำไรเกมเนี้ย เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ